ลง mod แสงเงาแล้วแม่ง จะบ้าตายครับ อ่าอย่าผมโทษทีนะมัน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  ยากแม่งขยับ โอ้ไม่มันไม่มันไม่แนว โอ้แหลกว่ะเฮ้ย โอ้ แหลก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 สุดๆออฟแม่งอะ โอ้ ปีสตาร์ไม่เอาเอาสองพอ แต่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 โอ้ปะ ปะจะ แหลกว่า มอส แรนดอม โอ้โหเหี้ยแหลก แหลกยิ่งกว่าแหลกอีกครับเนี่ย โอ้พระเจ้าของความแหลกอะ เฮ้ยอะไรนี่ก็ อ่าก็ มันก็ดีอยู่นะเออ โอ้โห พระเจ้าของความแหลกอะ มันแหลกชิบหาย แหลกชิบหาย โอ้โหยังแบบจะไม่ลงเลยอะ ความสวยในการถ่ายทำนะเนี่ย ถึงเออทำ โอ้ยเฮ้ยแป๊บนึงนะครับ โอ้โหออฟออฟมันหมดเลย โอ้ ปะ โอ้ย what the fuck ปกติ sky อ๋อ อ๋อ โอ้เนี่ยอ๋ออ๋อ ผิดแม่งไงวะ โอ้ยยาย รู้ครับ โอ้โหโหโหเฮีย แหลกเชฟมา โอ้มันก็มันก็ได้นะแบบให้มันแหลกเฉยๆโอ้โหความแหลกอ่ะ โอ้ซุปเปอร์ซุปเปอร์ยิ่งกว่าซุปเปอร์ซ้ำเนี่ยเนี่ย ปะ นี่ เดี๋ยวผมขอ ขอฟังมันไม่เลื่อนนะกูเลย ผมสนใจละ เอาไม่งอ่ะ ออนนั่ง โอ้ มาที่ว่างเลยนะ อืม นะครับเดี๋ยวผมถ่าย ไม่ถ่ายเซิร์ฟเซิร์ฟมันจะแหลมพิเศษนะ ก็เออขอจบแต่เพียงเท่านี้ในเป้า นะครับผมขอจบก่อนไม่ไหวไม่ไหวไม่แหลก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 นะครับ โยนะครับ โอ้ยยายายา อย่าอย่าไป ยากก่อนครับ เกี่ยวเลย ครับจบแล้วนะครับ โอ้ยมันต้องไปเนี่ยมันต้องลบ mod นี้ครับเออขอจบ